สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับเสียงที่เรียกได้ว่าดีใจหน่อยเลย เพิ่งกู้ช่องกลับมาได้สำเร็จนะครับผม และในวันนี้เองเนี่ยเราก็มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับทางฝั่งของยูเครน เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันด้วยนะครับ ข่าวใหญ่นี้เองเนี่ยนับได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับที่ยูเครนนั้นจะได้ต่อลมหายใจ เพื่อที่จะต่อสู้กับทางรัสเซียต่อไปแล้วละครับผม ตรงนี้เองเนี่ยมันคือการที่ทางวุฒิสภาสหรัฐอเมริกาได้อนุมัติงบช่วยเหลือยูเครนได้สำเร็จแล้วละครับ หลังจากที่ delay กันมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วและช่วงสัปดาห์ก่อนก็เพิ่งโดนปฏิเสธไป แต่ณวันนี้นะครับผมวุฒิสภาจากฝั่งรีพับลิกันได้ออกเสียงสนับสนุนร่างกฎหมายความช่วยเหลือฉบับใหม่นี้ และลงมติได้คะแนนมาที่ เจ็ดสิบต่อ ยี่สิบเก้า โดยปกติแล้วจำเป็นต้องใช้โหวตเนี่ยนะครับผม หกสิบ โหวตนั่นเองถึงจะสามารถผ่านในกรณีของสภาคองเกรสไปได้ แต่ตอนนี้ได้ถึง เจ็ดสิบเก้า เลยนะครับผม ถือได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ ริพับลิกันและเดโมแครตสามารถตกลงกันได้ในระดับหนึ่งแล้วเลยครับ แต่การตกลงตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเกิดขึ้นแค่ในสภาคองเกรสเท่านั้นนะครับ การส่งร่างกฎหมายไม่ได้จบแค่นี้นะครับผม กว่าที่จะให้ไปถึงผลบังคับใช้ได้เนี่ยยังมีด่านอีกมากมาย และสิ่งที่น่าสนใจก็คือการผ่านงบตรงนี้เองเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันจะสำเร็จนะครับ หลายๆคนเนี่ยอ่านข่าวโอเค นั่นแปลว่าอเมริกานั้นจะส่งงบให้แล้วหรือเปล่า โดยแพ็กเกจใหม่เนี่ยนะมีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ใน เก้าหมื่นห้าพัน ล้านนี้จะถูกส่งไปที่ยูเครนจำนวน หกหมื่น ล้าน นอกจากนั้นเองเนี่ยอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านจะถูกส่งไปให้ทางฝั่งของอิสราเอลและทหารอเมริกาที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง นอกจากนั้นเองเนี่ยอีก สี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์จะไปสนับสนุนให้กับพันธมิตรของอเมริกาในอินโดแปซิฟิกรวมถึงไต้หวันด้วย นอกจากนั้นเองยังมีงบประมาณประมาณเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ อันนี้จะเป็นงบในการช่วยเรื่องมนุษยธรรมก็ช่วยหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยูเครนเองก็ตาม หรือว่าอิสราเอลและรวมไปถึงประชาชนที่ติดอยู่ในบริเวณฉนวนกาซาที่เป็นพื้นที่สงครามณตอนนี้แต่แล้วทำไมมันถึงยังใช้ไม่ได้เลยครับผม แม้ว่าโจไบเดนเนี่ยจะพยายามเร่งให้สภาคองเกรสนั้นรีบๆผ่านร่างกฎหมายนี้มาสักที แต่มันมีขั้นตอนมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ได้ผ่านร่างกฎหมายมาแล้วเนี่ยจะต้องไปสู่สภาล่างนั่นเองครับ และสภาล่างของอเมริกาเนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะหลายๆคนก็มองว่ากฎหมายนี้ไม่น่าผ่านสภาล่างได้อย่างแน่นอน เพราะสภาล่างเองเนี่ยเป็นสภาที่คุมโดยทางฝั่งของรีพับลิกันและรีพับลิกันเองฝ่ายขวาอยู่แล้วนะครับผมแนวอนุรักษ์นิยมและต้องการที่จะเพิ่มความปลอดภัยในประเทศมากขึ้นเพราะอเมริกาในตอนนี้เองก็กำลังประสบปัญหา จากภัยผู้อพยพที่มาจากทางฝั่งเม็กซิโกจำนวนเยอะมากๆทำให้ประเทศเนี่ยมีปัญหาบางรัฐเนี่ยไม่เอาเลยเลยครับอย่างเท็กซัสเองเนี่ยก็มีปัญหากันจนเป็นเรื่องเป็นราวมาเลยถูกไหมมีการส่งผู้อพยพเนี่ยไปยังนิวยอร์กไปยังรัฐที่เป็นรัฐทางฝั่งของเดโมแครตอะไหนแกมาบ่นมากแกรับผู้อพยพไปแทนตรงนี้ก็เป็นการต่อสู้ภายในประเทศนะครับผมซึ่งเดี๋ยวไว้เราจะมาอธิบายเพิ่มว่าทำไมทางฝั่งของริพับลิกันเนี่ยถึงไม่เอาผู้อพยพเลยแต่ทางฝั่งของเดโมแครตเนี่ยถึงเอาผู้อพยพแต่เอาเป็นว่านี่เป็นประเด็นสำคัญละกันนะครับที่ทำให้กฎหมายนี้เนี่ยอาจจะไม่ผ่านสภาล่างที่ทางฝั่งของริพับลิกันนั้นคุมอยู่หากเราไปตามอ่านสำนักข่าวหลายๆประเทศเนี่ยนะครับก็บอกไว้เลยว่าโอกาสที่จะผ่านเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆแต่ทางนี้ทางนั้นเองอ่ะผมคิดว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วแหละครับและสุดท้ายเนี่ยยังไงซะความช่วยเหลือจากอเมริกาที่จะส่งไปให้ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยยังต้องมีอีกแน่นอนผมคิดว่าถึงอาจจะยังไม่ผ่านวันนี้แต่วันใดวันหนึ่งมันต้องผ่านแน่ๆมันดูเป็นแบบสิ่งที่เลื่อนกันไปตอนนี้ไม่ได้เพราะไม่ได้อยากส่งนะ อ่ะฝ่ายที่ไม่อยากส่งมันก็มีแหละแต่ตอนนี้รัฐบาลยังคุมโดยฝั่งของเดโมแครตที่อยากจะผลักดันมากๆอยู่เขาต้องต่อรองกับทางฝั่งของริพับลิกันให้ได้ถ้าต่อรองได้ก็สามารถส่งไปได้และผมก็คิดว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ส่งได้แน่นอนนะครับแต่มันก็ส่งสัญญาณไม่ดีมาเหมือนกันนะจากตอนแรกเองอ่ะหากเราย้อนกลับไปช่วงต้นสงครามอ่ะการจะผ่านงบประมาณเนี้ยไม่ได้ยากเลยนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยเหมือนมีอีกฝ่ายเนี่ยคอยมาคานอำนาจเอาไว้และอำนาจของอีกฝ่ายเองเนี่ยก็เยอะมากๆด้วยเหมือนกันแต่ฟังดูแล้วอ่ะมันก็มีเหตุผลของแต่ละฝ่ายนั่นแหละนะครับเดี๋ยวไว้เจาะกันในคลิปหน้าเอาว่ากันอย่างนี้แล้วกันนะครับผมตอนนี้เองเรามาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากการผ่านงบนี้ทางฝั่งของเซเลนสกี้เองเนี่ยก็ออกมาดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่งบประมาณนี้ผ่านแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับผมแต่ไอ้ร่างกฎหมายอันนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนอีกหนึ่งก้าวที่อเมริกาเนี่ยจะเตรียมส่งเงินให้กับทางฝั่งของยูเครนมากขึ้นเรามาดูคำพูดของเซเลนสกี้กันเลยดีกว่าครับเซเลนสกี้เนี่ยบอกว่าความช่วยเหลือของอเมริกาจะนำยูเครนเข้าใกล้สันติภาพมากขึ้นและช่วยฟื้นฟูเสถียรภาพของโลกใบนี้อันจะเสริมสร้างความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวอเมริกาทั้งหลายและโลกเสรีทั้งหมดด้วยนั่นเองทางฝั่งของชัคชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาหรือว่าสภาสูงของอเมริกาก็ได้บอกว่ามันมีผลอย่างมหาศาลมากๆเลยไม่เพียงแต่ความมั่นคงของอเมริกาเท่านั้นไม่เพียงแต่ความมั่นคงของเราพันธมิตรของเราแต่มันรวมไปถึงความมั่นคงของระบอบประชาธิปไตยของโลกตะวันตกเลยก็พูดกันมาแบบจัดเต็มเลยนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยก็ต้องรอกันต่อไปแล้วล่ะว่าจะผ่านงบกันยังไงเมื่อมันไปถึงสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสภาของสสสภาล่างของอเมริกานั่นเองครับการผ่านสภาคองเกรสเนี่ยพูดง่ายๆเหมือนผ่านสวมาแล้วแต่เดี๋ยวต้องไปผ่านสสอีกทีนึงทางฝั่งของไมค์จอห์นสันผู้ซึ่งเป็นประธานสภาสสหรือว่าประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะครับ House of Representatives ของอเมริกาก็ได้ออกมาให้คอมเมนต์ว่า ไอ้แพ็กเกจนี้เนี่ย มันอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายอาทิตย์ หรืออาจจะเป็นเดือนๆเลยก็ได้ ก่อนที่คอนเกรสนั้นจะสามารถส่งร่างกฎหมายนี้ไปถึงโต๊ะของไบเดนได้ ถ้าเกิดว่ามันจะได้ส่งไปอะนะ เขาก็พูดแบบนี้มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการผ่านร่างกฎหมายจากคอนเกรสมาได้ยังไม่จบนะครับผม แต่นับได้ว่าเป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่ทำให้กฎหมายนี้ใกล้ความเป็นจริงมากขึ้น งบประมาณนี้ใกล้จะถูกส่งไปถึงมือยูเครนมากขึ้นนะครับ ไบเดนเองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกเลยว่าการที่เรามาต่อต้านการส่งเงินให้กับทางยูเครนเนี่ยเป็นการที่เราเนี่ยกำลังเล่นให้ปูตินน่ะได้ข้อได้เปรียบอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะส่งเงินให้กับยูเครนน่ะเป็นการที่เราจะยืนหยัดต่อต้านกับปูติน ไบเดนก็ย้ำมาอย่างหนักเลยนะครับผม แต่เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไง ก็นับได้ว่าเป็นข่าวดีอีกก้าวหนึ่งของยูเครนแล้วกันนะครับ แต่พูดกันตามตรงก็มีอุปสรรคอันใหญ่เนี่ยยังขวางทางงบประมาณการช่วยเหลือยูเครนในครั้งนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยข่าวนี้ออกมาผ่านงบแล้ว แต่ไม่ได้แปลว่าเงินมันจะถูกส่งมาที่ยูเครนแล้วนะครับ ยังมีด่านอีกมากมายเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามชมกันอย่างใกล้ชิดเลยเลยครับผมเราจะได้นำข่าวมาเล่าให้กับทุกคนฟังว่าสถานการณ์นะตอนนี้มันเป็นยังไงสำหรับผมเองเนี่ยถ้าเราแวะกันไปดูที่สงครามสักหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้เองเนี่ยก็บอกไว้เลยว่าทางฝั่งของยูเครนเนี่ยแม้ว่าทางยุโรปก็จะผ่านงบได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะยุโรปเองเนี่ยก็จะมีความช่วยเหลือมาราวๆ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ในช่วงหลายปีที่จะมาถึงนี้เป็นเหมือนงบรวมมานะแต่เนี้ยก็บอกไว้ก่อนเลยว่ามันก็ยังไม่ได้แก้ปัญหาปัจจุบันทันด่วนได้ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยเรากระสุน supply missile ต่างๆที่เอาไว้สกัดกั้นการโจมตีทางอากาศของรัสเซียที่ได้มาจากอเมริกามันเริ่มจะหมดลงแล้วเลยครับผมและเมื่อมันหมดลงเนี่ยก็แปลว่ายูเครนนั้นจะไม่มีการป้องกันทางอากาศนั่นเอง ก็ถูกทางฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยโจมตีลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆอย่างรวดเร็วเลยในช่วงนี้นะคือรัสเซียเนี่ยได้ทีได้เอาใหญ่เลยตอนนี้ถ้าเรามาดูกันในสมรภูมิรัสเซียบุกหนักมากๆนะครับผมก็ค่อยๆกินพื้นที่มาอย่างรวดเร็วเลยถึงแม้ว่าจะกินทีละนิดเนี่ยแต่มันเพิ่มขึ้นในอัตราที่เร็วมากๆถ้าเทียบกับเมื่อสักเดือนสองเดือนก่อนอะไรแบบนี้นะก็พูดอย่างง่ายๆว่ายูเครนเนี่ยค่อยๆเสียเปรียบเสียเปรียบเสียเปรียบมากขึ้นไปทุกทีแล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่จะมาคอยดึงยูเครนกลับขึ้นมาได้เนี่ยก็คืองบตรงนี้ของอเมริกานั่นแหละเพราะงบตรงนี้มันหมายถึงอาวุธจากอเมริกานั่นเองครับแล้วมันเป็นอาวุธที่พิสูจน์มาแล้วว่าสามารถใช้ป้องกันการโจมตีของรัสเซียได้จริงๆสามารถหยุดยั้งสกัดกั้นการโจมตีทางอากาศของรัสเซียได้เยอะมากๆถ้าขาดมันไปเนี่ยน่านฟ้าของยูเครนเต็มไปด้วยอาวุธของรัสเซียอย่างแน่นอนตอนนี้มันก็เริ่มจะเห็นผลออกมาแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ยูเครนกำลังแข่งกับเวลาเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเช่นไรก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World Thailand บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ